ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
เพราะท่านจะรู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในธรรมทั้งหลายไปตามลำดับ ตั้งแต่กายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคานาคารหัต ความรู้ความเห็นก็แตกต่างกันไป ที่เลือกชื่อแตกต่างกันเนี่ย ก็เพราะ มีกิเลส ที่เรียกว่าสังโยชน์ หยาบละเอียด แตกต่างกันคือมีมากมีน้อยต่างกัน มีมากมีน้อยต่างต่างกัน สิบแปดกายนี้เนี่ย ถูกบังคับ โดยกิเลสตระกูลเดียวกัน คือโลภะโทสะโมหะ แต่ว่าเรียกชื่อแตกต่างกันไปกับความ มีกับปริมาณมีมากหรือมีน้อย ยกเว้นกายธรรมอรหัตผล ที่หลุดพ้นแล้ว จากที่เขาบังคับ เวลาบังคับเขาจะเอา เอาสิ่งเหล่านี้มาหุ้มไว้เนี่ย มาหุ้มมาเคลือบ มาเอิบอาบมาซึมซาบมาปนเป็น สวมซ้อนลอยไส้บังคับ เห็นจำคิดรู้ ธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้ บังคับหมดทุกอย่างเลยให้ไปเป็นของเขาอ่ะ ให้มีความรู้สึก โลภโกรธหลง หนักเบาไปตามส่วน บังคับอย่างนั้น แล้วก็บังคับให้สร้างกรรม พอโลภแล้วมันก็ต้องโลภ แสดงความโลภออกมา โกรธก็ต้องเหมือนกัน ผ่านในแต่กระบวนการความคิดคำพูดและการกระทำ แล้วก็มีวิบาก มีผล ที่จะรองรับ ตั้งกฎเกณฑ์เอง ส่งกระแสมาบังคับด้วย แล้วก็เอาผล แห่งการกระทำนั้นมารองรับด้วย ที่เขาทำอย่างนี้เพราะเขากลัวกายมนุษย์ ที่จะเข้าไปถึง กายธรรม พอเข้าไปถึงแล้วแล้วก็ มันเกิดธรรมจักขุญาณทัศนะ ก็จะรู้เห็นอะไรไปตามความเป็นจริง แต่เดิมไม่รู้เห็นนี่ก็เรียกว่าอวิชชา แต่พอเข้าถึงกายธรรมแล้วเนี่ยวิชชามันเกิด พอเกิดก็พอรู้เห็นอะไรไปตามความเป็นจริงก็ จะ ขวนขวายดิ้นรนที่จะหลุดพ้น จากการบังคับบัญชา ของโลภะโทสะโมหะ ก็พยายามจะดิ้นรนเพราะมันเห็นแล้วนะ เห็นแล้วรู้แล้ว ก็จะ ขวนขวายดิ้นรน ต่อสู้ โดยการทำใจหยุดนิ่งเรื่อยไปเลย คืออะไรก็ไม่เอาแล้วล่ะจะหลุดจะพ้นอย่างเดียว แล้วก็จะหลุดพ้นไปได้เมื่อเข้าถึงกายธรรม อรหัตผล ก็จะหลุดพ้นไปตามลำดับ บางคนก็หลุดพ้นอย่างรวดเร็วถ้ามีกำลังบารมีมาก บางคนก็เห็นไปตามขั้นตอน เหมือนอย่างท่านพาหิยะเนี่ยฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอฟังก็ไปเชื่อมกับบุญบารมีเก่าที่เต็มเปี่ยมแล้ว ก็ดึงดูดให้พรวดไปถึงกายธรรมอรหัตผลเลย หลุดไปเลย แต่บางท่านก็เห็นไปตามขั้นตอนมีขั้นมีตอน ไปตามลำดับ แต่ถึงจะลัดยังไงก็ผ่านขั้นตอน แต่ผ่านขั้นตอนอย่างรวดเร็ว ด้วยกำลังบารมีที่สั่งสมไว้นะ มันก็พรวดไปเลย ดูดไปถึงตรงนั้นเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เราก็จะมา ทำกิจที่สำคัญ ที่เรียกว่ากรณียกิจ คือกิจในการแสวงหา พระนิพพานหรือทำพระนิพพานให้แจ่มแจ้งขึ้น คือพระนิพพานมีอยู่แล้ว หนทางเดินก็มีอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่แจ่มแจ้งเพราะมันมี อวิชชาคือกระแสชนิดหนึ่ง สีมันดำมืด มันมาหุ้มไว้ แล้วก็เคลือบ หุ้มก็คือหุ้มข้างนอก และเคลือบ คือมันแน่นเข้าไปอีก หุ้มเหมือนใส่เสื้อผ้ากัน เคลือบก็ติดเนื้อเหมือนเราครีมทาผิวนั่น เอิบอาบ มันก็ทั่วถึงไปหมด ซึมซาบเหมือน เหมือนครีมมันซึมเข้าไปในเนื้อในหนัง ปนเป็นคือซึมเข้าไปถึงนู่น ในกระดูก เยื่อในกระดูกนั่นเลย ลอยไส้ก็ซ้อนเข้ามาข้างใน คือให้เป็นทั้งหมดอย่างนั้น จนกระทั่งบดบังไม่รู้หมดเลย ไม่รู้เห็นอะไรไปตามความเป็นจริง คือความเป็นจริงเรื่องราวของชีวิต ไม่รู้เลยว่าก่อนมาเกิดมาจากไหนมาทำไม อะไรคือวัตถุประสงค์ของชีวิต ไม่รู้ว่าที่เรามีผลปัจจุบันเนี่ยมันมาจากการประกอบเหตุอะไร หรือเราทำอย่างนี้ มันจะไปมีผลอะไรต่อไปในอนาคตเราไม่รู้ เราก็นึกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเรา ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร แต่ไม่รู้ว่านั่นคือการเบียดเบียนตนเอง แล้วก็เราก็อาจจะคิดต่อ การเบียดเบียนตนเองเราเป็นสิทธิ์ส่วนตัว เราไม่รู้ว่าคำว่าสิทธิ์ส่วนตัวนี้ไม่มี ในชีวิตในสังสารวัฏ เราไม่รู้ตรงนี้ แล้วใครมาบอกเราก็ไม่เชื่อ เพราะเราไม่เห็นน่ะ เขาบังอย่างนี้หมดเลย บดบังหมดหุ้มเคลือบเอิบอาบซึมซาบปนเป็นสมซ้อนร้อยไส้ แต่ว่าเมื่อเข้าถึงกายธรรมได้ไอ้สิ่งเหล่านี้มันหลุดออกมา เหมือนพระจันทร์พ้นหมู่เมฆ เหมือนใครเอาผ้า คลุมโปงเราเนี่ย ปิดตา แล้วก็เปิดออก เอาออกไปแล้วเราก็เห็น เห็นไปตามความเป็นจริงไม่ต้องด้นเดา สันนิษฐานกัน พอเห็นเข้าไปจริงๆอ๋อเรื่องราวความเป็นจริงชีวิตนี่ เราโดนข่มเหง พยามารบังคับมา นับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว วันนี้เราเห็น เราได้เห็นแล้ว เห็นแล้วเราก็รู้แล้ว รู้แล้วมันก็เบื่อ เบื่อที่จะมีชีวิตในสังสารวัฏ พอเกิดเป็นอะไรมาก็เป็นมาสารพัดแล้ว แต่ว่าชีวิตก็ มันก็จะวนอยู่อย่างนี้ วนเมื่อความไม่รู้นะ ไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงชีวิตดังกล่าวนะ ไม่รู้เรื่องภพภูมิ ไม่รู้อะไรต่ออะไรแล้วก็ ชีวิตปัจจุบันถูกหล่อหลอม ด้วยความไม่รู้ ให้วนเวียนเพลิดเพลิน ในสิ่งที่ มันไม่เป็นสาระแก่นสารไม่เป็นประโยชน์ แถมเป็นทุกข์โทษ ในสังสารวัฏด้วย ให้วนๆอย่างนี้แล้วก็หมดเวลาของชีวิต พอถูกถอดกายไป เราก็หมดสิทธิ์ทุกสิ่งไปแล้ว ชีวิต หลังจากถูกถอดกายจาก กายหยาบไปแล้วเนี่ย เป็นชีวิตแห่งการเสวยผลทั้งสิ้น เสวยผลจากการกระทำ ตอนเป็นมนุษย์ แต่ถึงตอนนั้นเราก็จะไปเรียกร้องอุทธรณ์ฎีกากับใครก็ไม่ได้ ในเขาบทเขาบังกันมาอย่างเนี้ย มายาวนาน แต่พอถึงกายธรรมมันรู้ มันก็จะดิ้นรนให้พ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร ก็จะดิ้นรน จนกระทั่งพ้นแล้ว พอถึงกายธรรมอรหัต ก็จะสามารถอุทานว่า เรือนก็ดีปราสาทก็ดีเนี่ย ที่เรา เคยถูกบังคับให้อยู่เราได้หักไปหมดเรียบร้อยแล้ว เหตุแห่งทุกข์เราได้ทำลายแล้ว มันเห็นถึงตอนนั้นต้องเห็นอย่างเดียว จะไปจินตนาการอะไรก็ไม่ได้มันเห็น ที่จะไปถึงณจุดที่เห็นได้มันก็ต้องเบื่อหน่าย อย่างสุดขีด เห็นชีวิตเป็นทุกข์ ถ้าไม่เบื่อหน่ายมันไม่คลาย คลายความยึดมั่นถือมั่นมันไม่คลาย มันต้องเบื่อ ที่เบื่อก็คือมันจะต้อง มองให้ออกว่ามันเป็นทุกข์ เหมือนเช่นเป็นเพศหญิงเนี่ย ถ้าเรามองไม่ยังไม่ออกว่าชีวิตเป็นผู้หญิงเนี่ยมันเป็นทุกข์นะมันมีข้อจำกัด ที่มองไม่ออกเพราะคุ้นเคยเป็นมายาวนาน เป็นร้อยเป็นพันชาติมันเคย ก็จะไม่เห็นทุกโทษถึงความเป็นผู้หญิง คิดว่ามันก็ดีเหมือนกัน ก็ไม่ได้เสียหายอะไร สามารถเป็นภิกษุณีก็ได้ เป็นพระอรหันเถรีก็ได้ เป็นพุทธมารดาอะไรก็ได้ หรือประกอบธุรกิจการงานอะไรติดต่อกับใครก็เอ็นดู แต่ผู้หญิงบางคนก็ไม่มีใครเอ็นดูเหมือนกันบางทีมันก็ลืมไป นึกไม่ออก เพราะความคุ้น ที่พระเจ้าก็ท่านก็จะให้ มา หา ทุกโทษ ตามความเป็นจริงนะ มองให้เห็น เห็นแล้วก็จะได้เบื่อหน่าย พอเบื่อหน่ายจริงๆแล้ว มันอยากพ้นจากภาวะนั้น เหมือนเราไม่ว่าเป็นหญิงเป็นชายนะพอพิจารณาเห็นว่าชีวิตเป็นทุกข์แล้ว ให้เห็นจริงๆเลยตั้งแต่เกิด เรื่อยมาถึงปัจจุบัน ถ้าเห็นทุกข์โทษของชีวิตจริงๆแล้วมันจะเบื่อ เบื่อการเป็นมนุษย์ แล้วก็สาไปหาเหตุทุกข์เพราะอะไรอะไรเป็นต้นเหตุ ก็จะพบว่ามันมาจากความอยาก อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากได้สิ่งที่ไม่เป็นสาระแก่นสาร ไม่เป็นประโยชน์ สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เราอยากได้นะ อยากมีนักอยากเป็นนัก ถ้าเห็นตรงนี้ได้เข้าใจแจ่มแจ้งซาบซึ้ง ก็ยิ่งเบื่อ พอเบื่อมันก็จะหยุด จากความอยาก หยุดเนี่ยเขาเรียกว่านิโรธะ คือหยุดความอยากซะก่อน อยากที่มันกระตุ้น ให้นึกคิดอยากทั้งวันทั้งคืนตื่นหลับฝัน มันต้องหยุด หยุดใจ เพราะอยากมันเริ่มต้นที่ใจนะ ใจเนี่ยเอามาหยุดมันนิ่งๆทุกส่วนก็จะเข้าถึงมรรค เรียกว่าปฐมมรรค มรรคคือเห็นต้นทาง ต้นทางที่จะหลุดพ้นแล้วมันจะเป็นดวงใสๆ ใสๆอย่างเล็กเหมือนดวงดาวในอากาศ อย่างกลางจะเหมือนพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือ ใหญ่กว่านั้นตามกำลังบารมี พอถึงตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะเข้าใจพระใจตั้งมั่นแล้ว สงัดจากกามจากอกุศลธรรม จากวิตกวิจาร เข้าถึงความปิติ ที่เอาชนะความอยากได้เอาชนะนิวรณ์ได้ ปิติ พอปิติก็ สุขเกิดขึ้น มีความสบายกายสบายใจนั่งนานๆแค่ไหนก็ได้ใจมันก็เป็นหนึ่งเพราะมันเป็นสุข พอเป็นสุขมันก็ไม่ต้องการอะไรมันก็จะเป็นหนึ่ง ไม่เคยเยื่อนแล้วหยุดแล้วนิ่งแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็มีการเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในเมื่อใจไม่เคยเยื่อน คือใจนิ่งอยู่ที่ฐานที่เจ็ดนั่นแหละ พอใจไม่คลายเยื่อน ไปคิดเรื่องอื่นมันก็จะเคลื่อนเข้าไปข้างใน แล่นเข้าไปข้างในที่เรียกว่าคัมมนะ จะเข้าไปถึงพระรัตนตรัยในตัว โดยผ่านดวงธรรมและกายต่างๆดังกล่าวนั่นแหละ และความเป็นอริยบุคคล มันมีอยู่แล้วในตัวของเรา ยูนิฟอร์มเหล่านี้มีอยู่ในตัว จะเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ แต่เราไม่รู้ว่ามีไม่เฉลียวใจว่ามี และไม่ควรขวายแสวงหา ใจก็จะเคลื่อนเข้าไปอย่างนี้เมื่อเมื่อหยุดนิ่ง กระทั่งไม่เคยเยื่อนก็จะเคลื่อนเข้าไปข้างใน เข้าถึงกายธรรม ชัดใสแจ่มทีเดียว ความสุขที่ไม่เคย สัมผัสเจอเจอมาก่อนก็บังเกิดขึ้น ความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้น มีความรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง เป็นครั้งแรกที่เข้าถึงกายธรรม เราแสวงหาอิสรภาพ เสรีภาพ ตะโกนกู่ร้องดิ้นรน แต่เราแสวงหาผิดที่ มันก็ไม่เจอ เจอแต่ความทุกข์ทรมานและการผูกเวร กลับคืนมา แต่ถ้าเราแสวงหาถูกที่ เราจะพบความเป็นอิสรภาพที่แท้จริง คือการเข้าถึงพระธรรมกาย เราจะเริ่มมีความรู้สึกเออเราเป็นตัวของเราเองแล้วล่ะ ที่เรียกว่าอัตตานะคือเป็นตัวเราเองแล้ว เป็นอิสระ เริ่มรู้สึกเป็นอิสรภาพ ใครจะมาบังคับบัญชาเราได้น้อยลง เมื่อเขาเริ่มเข้าถึงกายธรรมโคตภู แต่จะเป็นอิสรภาพสมบูรณ์เมื่อเข้าถึงกายธรรมอรหัต อรหัตผล หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวา เพราะมันหลุดพ้น จากที่ กิเลสอาสวะบังคับบัญชามาโดยสิ้นเชิงมันหลุดจริงๆเลย มันหลุดพ้นมาจริงๆนะ เหมือนนักโทษ อยู่ในที่จำขัง มีหลายแดน หลุดพ้นจากแดนหนักมาแดนเบา เรื่อยๆ จะจะรู้สึกว่าหลุดพ้นเป็นตัวตัวเองจริงก็ต่อเมื่อ ออกจากคุกแล้ว คุกคือสังสารวัฏหรือภพสามก็เช่นเดียวกัน เราจะรู้สึกว่าหลุดพ้นอย่างสมบูรณ์ต่อเมื่อเข้าถึงกายธรรมอรหัตผล แต่ถ้าหากว่าเข้าถึง กายธรรมโคตรภู หน้าตักหย่อนกว่าห้าวาลงมาเนี่ย ความรู้สึกว่าเป็นอิสระ ก็จะเริ่มเกิดขึ้น เหมือนเป็น จุดเริ่มต้นของอิสรภาพที่แท้จริง เหมือนรุ่งอรุณแห่งอิสรภาพแห่งความหลุดพ้น เมื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวในระดับโคตรภูบุคคล คือรู้สึกพ้นจากความรู้สึกนึกคิดแบบ ปุถุชน ที่มีกิเลสหนาปัญญาหยาบ แต่ยังไม่เข้าข่ายในการเป็นพระอริยเจ้า แต่เป็นสัมผัสแรกเหมือน รุ่งอรุณที่แสงเงินแสงทองจับขอบฟ้า เห็นแสงนั่นก่อนแต่ยังไม่เห็นดวง ตะวันที่สาดแสงสีทองนั้น วันนี้เรามาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงตรงนี้ ในตามหลักทฤษฎีหรือภาคปริยัติได้กล่าวมาแล้วทั้งหมดตั้งแต่เบื้องต้น เหลืออย่างเดียวคือการฝึกฝนอบรมใจของเรา เราปรารถนา จะได้เจอความสุขที่แท้จริง และความเป็นอิสรภาพ เป็นตัวตน เป็นตัวของตัวเอง มีความเป็นส่วนตัวจริงๆไม่ใช่ใช้แต่ชื่อว่าส่วนตัว จะปลีกตัวไปตามลำพัง ไปอยู่สุดขั้วโลก อยู่ตามลำพังก็ยังไม่เรียกว่าส่วนตัว เพราะยังมีสิ่งที่บังคับบัญชานะตามไปเหมือนเงาตามตัว แต่เมื่อไหร่เนี่ยเราหยุดนิ่งเนี่ยจนกระทั่งถึงกายธรรม นั่นแหละแสงสว่าง แสงเงินแสงทองแห่งอิสรภาพ